สวัสดีครับ บ่ายวันนี้ก็ มาดูทีมงาน ทำการเรื่องฉาบปูน บ่อปลาที่ทำเอาไว้วันก่อนนะครับ อีกชุดหนึ่งก็ ฉาบสองคนนะครับสองคนที่ฉาบกันอีกคนก็ ก่ออิฐนี่หมาก็มาดูอยู่ด้วยครับ ก็ก่ออิฐ อีกบ่อหนึ่งนะครับ นู่นก็ ผสมปูนนะครับ ผสมปูน ทำกันไปแล้วก็ ไปแซะ ที่มันนูนๆอยู่ครับ โอ้โหคุณฝุ่นเต็มเลย อันนี้ก็กวาดขยะเคลียร์พื้นที่ที่จะก่อต่อ หลังจากทิ้งไว้ เมื่อวาน อากาศร้อนมากเลยครับ ร้อนจนเหงื่อแตกหมดเลย กวาดนะครับ กวาดเคลียร์พื้นที่จะก่ออิฐบล็อกต่อขึ้นไป เป็นอีกบ่อหนึ่ง ข้างล่างเป็นสองบ่อ เนื่องจากมีเสาเก่าทิ้งไว้แล้ว จะดัดแปลงเป็นบ้านตอนนี้ยุคโควิดนะครับ บ้านว่างเป็นแถว ก็เลยต้องมาดัดแปลงเป็นที่เลี้ยงปลาดุกนะครับ เดี๋ยวลงปลาดุกวันไหนจะทำให้ดูนะครับคลิป นี่ครับทีมงาน ตกงานเหมือนกันนะครับ พิษจากโควิดทำให้เดือดร้อนกันไปเป็นแถวนะครับ นี่ก็เลยมารับจ็อบ เพื่อหาเงินเลี้ยงลูก เขาอยู่กับลูกคนเดียวนะครับ เฮ้ยลูกคนเดียวกับเขาสองคน อีกคนหนึ่งก็เป็น ชาวต่างชาติ มารับจ็อบนะครับ เนื่องจากงานก่อสร้างของเขาไม่มี มันทำให้หยุดเนี่ยกำลังฉาบปูนนะครับ ฉาบไปจนเย็นจนมืด กะว่าวันนี้ย้ายเสร็จเลย เพราะรับเหมาไปแล้ว โน่นตะวันคล้อยแล้วครับ ฉาบไปเกือบเสร็จแล้วครับ นี่ก็ฉาบอยู่ครับ ฉาบแล้วต้องขัดมันด้วยครับ ขัดมันเพื่อป้องกันน้ำรั่ว ฉาบกันไปนะครับ ฉาบแล้วขัดมัน นี่ครับปลูกไว้รอบแรก ด้านข้างด้านหลังยังไม่ได้ปลูกเลย ก็ทำกันไปนะครับ ก่ออิฐขึ้นมาสองชั้นแล้วนะครับ ที่มาอีกชุดหนึ่ง นั่นแน่ ก็เกือบเสร็จนะครับวันนี้ ก็ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ